เสียงเพลงยังอยู่อยู่เลยอะ อยู่ไหนวะ ไกลแล้วข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ ไม่เจอ เจอแต่ ลิง
ไปข้างล่างหรอกข้างล่างโอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกัปตันกาดเกียนกู ไอ้เหี้ยโอ้โหมันสไลด์ยิงกูเลยไอ้เหี้ย กูได้ไฮไลท์อีกแล้ว